ค่ะ สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับการเรียนการสอนในรายวิชาวิทยาศาสตร์ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามนะคะ ครูชื่อครูรัตติการสันทัดค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราก็อยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่สองเหมือนเดิมนะลูก ซึ่งวันนี้นะคะ ครูก็จะมาพูดถึงเรื่องการต่อไดโอดนั่นเอง ชั่วโมงที่แล้วนะคะ เราได้ทำการศึกษาไปแล้วว่าไดโอดคืออะไร แต่วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงการต่อวงจรของไดโอดนะคะว่ามันมีวิธีการต่ออย่างไรนั่นเองค่ะ แต่ก่อนที่จะต่อนะคะ ครูก็จะมาทบทวนความรู้เดิมให้เด็กๆฟังก่อนนะ เกี่ยวกับไดโอดค่ะ ไปชมเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวครูก็จะมาพูดถึงเรื่องไดโอดให้เด็กๆฟังนะคะ ทบทวนอีกหนึ่งรอบนะ ไดโอดจากชั่วโมงที่แล้วที่เราได้ทำการศึกษาไปนะคะ ไดโอดก็เป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะ ที่มันมีสารกึ่งตัวนำนะคะ ก็คือ P แล้วก็ N นั่นเองใช่ไหมลูก ทีนี้หน้าที่ของไดโอดเนี่ยก็คือมันถูกออกแบบมาเพื่อควบคุมทิศทางการไหลนะคะ ของประจุไฟฟ้า ให้มันไหลไปในทิศทางเดียวกัน แล้วก็ป้องกันนะลูกการไหลกลับนะคะ ทางทิศทางเดิมทีนี้พอเราบอกว่าไดโอดนะคะ มันก็มีชนิดของมันแต่ละตัวที่ทำงานแตกต่างกันออกไปนะลูกนะ ไดโอดมันก็มีหลายประเภทเลย เช่นไดโอดเปล่งแสงหรือที่เราเรียกว่า แอล อี ดี นะคะ ก็จะเป็นไดโอดที่ใช้สารนะคะ ประเภทแกลเลียม อาร์เซียนไนท์ฟอร์เฟตนะคะ แล้วก็อันเนี้ยนิยมใช้แทนหลอดไฟเลย เพราะว่าให้แสงสว่างที่มากกว่า แล้วก็ประหยัดไฟฟ้านั่นเองนะลูก นอกจากนั้นก็มีพวกไดโอดกำลัง ไดโอดกำลังเนี่ยก็จะนิยมนะคะนำมาใช้กับงานที่กำลังไฟฟ้าค่อนข้างจะสูงนะคะ แล้วก็กระแสไฟฟ้าสูงสูงทนความต้านทานได้ดีนะคะ ก็จะถูกนำไปใช้ในวงจรเรียงกระแสนั่นเอง แล้วนอกจากนั้นนะคะก็มีไดโอด detector จากรูปที่เด็กๆเห็นนะคะ เดี๋ยวครูจะพูดถึงว่าไดโอด detector มันทำหน้าที่อะไรนะคะ ไดโอด detector นะคะ มันก็จะเป็นไดโอดที่เราใช้ในวงจรเครื่องรับส่งวิทยุนะลูก ตัวนี้มันจะใช้แยกนะคะ สัญญาณวิทยุหรือว่าลดสัญญาณรบกวนได้นั่นเองนะคะ อีกตัวก็คือไดโอด rectify ไดโอด rectify เนี่ยจะใช้นะคะในวงจรเรียงกระแสนะคะ ในการแปลงไฟฟ้าสลับให้เป็นไฟฟ้าตรงนั่นเองนะคะ หรือว่า Zener Diode นะคะ Zener Diode เนี่ยก็จะเป็นไดโอดที่ออกแบบมาค่อนข้างที่จะพิเศษเลยนะคะ จะทำงานในสภาวะ bias กลับนะคะ แล้วก็มีคุณสมบัติในการรักษาระดับของแรงดันไฟฟ้านะคะ ที่ตกคร่อมในตัวของมันนั่นเองนะคะ ให้มีค่าคงที่จึงนิยมนะคะ เอาไปใช้ในวงจรระดับนะคะ ที่เป็นแรงดันไฟฟ้านะคะ หรือว่าไดโอดรับแสง เปล่งแสงกับรับแสงต่างกันนะลูกนะคะ มันก็จะถูกนำไปใช้กับพวกรีโมทนะคะ อันนี้ก็จะเป็นชนิดของไดโอดนั่นเองนะเด็กๆ ทีนี้หลังจากที่เราเรียนชนิดของไดโอดแล้วนะคะ ในชั่วโมงนี้นะคะ ครูก็จะให้เด็กๆนะคะ มาศึกษาวิทัศน์การต่อวงจรของไดโอด ว่าเขามีวิธีการต่ออย่างไร ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวไปชมพร้อมกันได้เลยค่ะ
การต่อวงจรอิเล็กทรอนิกส์เพื่อใช้ประโยชน์ตอนที่หนึ่ง สวัสดีครับเพื่อนๆ ในคาบที่แล้วเราได้เรียนเกี่ยวกับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์กันไปหลายชนิด ในวันนี้เราจะมาเรียนรายละเอียดของไดโอดและการต่อวงจรของไดโอดกับทรานซิสเตอร์ครับ ตอนนี้เพื่อนๆคงพร้อมที่จะเรียนรู้กันแล้ว เราไปเริ่มกันเลยดีกว่าครับ เราจะมาเริ่มกันด้วยไดโอดครับ ทุกคนคงรู้อยู่แล้วว่าไดโอดยอมให้กระแสไฟฟ้าผ่านได้ทางเดียว หรือเป็นการเปลี่ยนไฟฟ้ากระแสสลับให้เป็นไฟฟ้ากระแสตรงนั่นเอง ซึ่งเมื่อไดโอดต่อเข้ากับวงจร ไดโอดจะยอมให้กระแสไฟฟ้าไหลผ่านได้ ก็ต่อเมื่อศักย์ไฟฟ้าของไดโอดที่ขั้วแอโนดสูงกว่าที่ขั้วแคโทดนะครับเพื่อนๆ และจากความรู้ที่ว่าไดโอดจะยอมให้กระแสไฟฟ้าผ่านได้ทางเดียว เพื่อนๆทราบไหมครับว่ากระแสไฟฟ้าจะผ่านจากขั้วใดไปสู่ขั้วใด ใช่แล้วล่ะครับเพื่อนๆ กระแสไฟฟ้าจะผ่านไดโอดได้ทางเดียวนั่นคือ เข้าทางขั้วแอโนดและออกทางขั้วแคโทดนั่นเองครับ เรามาดูการต่อไดโอดเข้ากับวงจรไฟฟ้ากันครับ เราสามารถต่อไดโอดเข้ากับวงจรไฟฟ้าได้โดยการต่อแบบอนุกรม ซึ่งจะต่อขั้วแอโนดเข้ากับขั้วบวกของแหล่งจ่ายกระแสไฟฟ้า และต่อขั้วแคโทดเข้ากับขั้วลบของแหล่งจ่ายกระแสไฟฟ้า เอาล่ะครับ เราลองมาดูที่ตัวอย่างของไดโอดกันบ้าง ชนิดของไดโอดที่พบมากในชีวิตประจำวันก็คือไดโอดเปล่งแสงหรือ แอล อี ดี นะครับเพื่อนๆ ไดโอดเปล่งแสงมีสมบัติดังนี้คือ หนึ่ง สามารถเปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าเป็นพลังงานแสงได้ สอง ขาของไดโอดเปล่งแสงจะยาวไม่เท่ากัน ขาที่สั้นเป็นขั้วลบ ขาที่ยาวเป็นขั้วบวก หลังจากดูสมบัติไปแล้ว เราก็มาดูกันว่าเราจะสามารถต่อไดโอดเปล่งแสงเข้ากับวงจรไฟฟ้าได้อย่างไรกันบ้างนะครับ การต่อไดโอดเปล่งแสงต้องต่อแบบอนุกรม เหมือนกับการต่อไดโอดโดยทั่วไป คือต่อขั้วแอโนดเข้ากับขั้วบวกของแหล่งจ่ายไฟ และต่อขั้วแคโทดเข้ากับขั้วลบของแหล่งจ่ายไฟ ซึ่งหากต่อไดโอดเปล่งแสงเข้ากับวงจรไฟฟ้าได้ถูกต้อง ไดโอดจะเปล่งแสงสว่างให้เห็นได้ชัด เรามาดูคำแนะนำในการใช้ไดโอดเปล่งแสงกันสักนิดนะครับ การใช้ไดโอดเปล่งแสงจะต้องใช้กับกระแสไฟฟ้าที่ไหลผ่านในปริมาณน้อย ดังนั้นจึงต้องต่อตัวต้านทานเข้าไปในวงจรไฟฟ้าแบบอนุกรมด้วยเสมอ เพื่อป้องกันความเสียหายจากกระแสไฟฟ้าที่ไหลย้อนกลับครับ เอาล่ะครับ เรากลับมาเรียนกันต่อกับเรื่องของการต่อวงจรทรานซิสเตอร์ครับ การต่อทรานซิสเตอร์เข้ากับวงจรไฟฟ้ามี สาม วงจร ได้แก่ หนึ่ง วงจรเบสร่วม สอง วงจรคอลเลกเตอร์ร่วม และ สาม วงจรอีมิตเตอร์ร่วม เรามาดูวงจรทรานซิสเตอร์แบบแรกกันก่อนนะครับ นั่นคือวงจรเบสร่วม ซึ่งส่วนใหญ่จะใช้ในวงจรเกี่ยวกับการขยายแรงดัน และวงจรกำเนิดสัญญาณ เรามาดูต่อกันที่วงจรคอลเลกเตอร์ร่วม เป็นวงจรขยายกันชนระหว่างสองวงจรที่ทำงานด้วยกัน วงจรทรานซิสเตอร์ชนิดสุดท้ายคือ วงจรอีมิตเตอร์ นิยมใช้เป็นวงจรขยายสัญญาณทั่วไป เอาล่ะครับ เรามาสรุปเนื้อหากันดีกว่าครับ ไดโอด เปลี่ยนไฟฟ้ากระแสสลับให้เป็นไฟฟ้ากระแสตรง กระแสไฟฟ้าจะผ่านไดโอดได้ทางเดียวนั่นคือ เข้าทางขั้วแอโนด และออกทางขั้วแคโทด ซึ่งจะต่อขั้วแอโนดเข้ากับขั้วบวกของแหล่งจ่ายกระแสไฟฟ้า และต่อขั้วแคโทดเข้ากับขั้วลบของแหล่งจ่ายกระแสไฟฟ้า ชนิดของไดโอดที่พบมากในชีวิตประจำวันคือ ไดโอดเปล่งแสง หรือ แอล อี ดี การต่อทรานซิสเตอร์เข้ากับวงจรไฟฟ้ามี สาม วงจรได้แก่ หนึ่ง วงจรเบสร่วม สอง วงจรคอลเลกเตอร์ร่วม และ สาม วงจรอีมิตเตอร์ร่วม เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆ จากความรู้ในวันนี้คงพอที่จะทำให้ทุกคนมีความรู้เรื่องไดโอดและทรานซิสเตอร์มากขึ้นแล้ว แต่วันนี้เวลาหมดลงแล้วครับ คงต้องลากันไปก่อน สวัสดีครับ
ค่ะเด็กๆคะหลังจากที่เราดูวีทัศน์ไปแล้วนะ ครูก็จะมาสรุปนะคะ การทำงานของไดโอดให้เด็กๆฟังนะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยค่ะ ทีนี้นะเด็กๆมาดูนะคะ ตัวที่เด็กๆเห็นเนี่ยเราจะเรียกว่าซีเนอร์ไดโอดนั่นเองนะคะซีเนอร์ไดโอดเนี่ยมันจะเป็นไดโอดชนิดพิเศษเลยนะลูกที่เราสร้างขึ้นมาเพื่อทำหน้าที่รักษาแรงดันนะคะ ให้คงที่ทีนี้มันมีโครงสร้างเหมือนกับไดโอดทั่วๆไปนั่นแหละ แต่ว่าไดโอดทั่วไปเนี่ยมันจะมีการทำงานแบบ bias กลับนะคะ จนถึงแรงดันเบรกใช่ไหมลูก ทีนี้มันจะทำให้เกิดความเสียหายได้ แต่ซีเนอร์ไดโอดเนี่ยเป็นไดโอดที่ผลิตจากพวกสารซิลิคอนนะคะ ที่มีปริมาณความหนาแน่นของสารเนี่ยเจือปนอยู่นะคะ ก็เลยทำให้มีค่าของสาร P แล้วก็ N เนี่ยสูงกว่าปกติ พอจากมันมีค่า P และ N สูงกว่าปกติเนี่ย มันก็เลยมีคุณสมบัตินะคะ ที่ทำให้เกิดแรงดัน breakdown นะคะ สูงแล้วก็จากความดันของ breakdown หรือว่าแรงดันซีเนอร์เนี่ย มันก็เลยสามารถกำหนดได้โดยการควบคุมความหนาแน่นนะลูกของสารเจือปน เพื่อให้เกิดของการไหลกระแส bias กลับนะคะ ซึ่งสามารถทนนะคะฝ่าไดโอดทั่วไปนั่นเองนะคะทำให้ซีเนอร์ไดโอดเนี่ยไม่ค่อยเกิดความเสียหายนั่นเองค่ะ ทีนี้นะคะเราจะมาดูโครงสร้างของซีเนอร์ไดโอดนะคะ โครงสร้างของซีเนอร์ไดโอดเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยสารกึ่งตัวนำชนิด P นะคะ แล้วก็ชนิด N นั่นเองนะคะ ทีนี้สารกึ่งตัวนำชนิด P แล้วก็ N เนี่ยมันจะต่อชนกัน มันจะมีสองขาคือขาแอโนดนะคะ ก็คือตัว A แล้วก็ขาแคโทดก็คือตัว K ทีนี้บอกว่าซีเนอร์ไดโอดเนี่ยมันจะผลิตนะลูกจากสารประเภทซิลิคอน ซึ่งมันมีปริมาณความหนาแน่นนะคะของสารเจือปนเนี่ยในระหว่างขา P และ N ค่อนข้างสูงนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็เลยไม่ค่อยเกิดความเสียหายเมื่อเราไปต่อในวงจรนั่นเองค่ะ อ่ะต่อมานะลูกนะ ทีนี้การทำงานนะคะของมันเนี่ยนะคะ มันก็จะมีการทำงานที่มีการต่อนะคะ แบบ bias ตรงกับ bias กลับนั่นเองนะคะ ทีนี้ bias ตรงแล้วก็ bias กลับเด็กๆก็อาจจะได้ดูจากคลิปไปแล้วนะคะ เดี๋ยวครูก็จะอธิบายเพิ่มเติมว่ามันคืออะไรนะคะ ค่ะเด็กๆคะสำหรับการต่อไดโอดนะลูกไดโอดเนี่ยมันจะทำงานได้ดีเลยต่อ เมื่อเราต่อแรงดันไฟนะคะ ให้กับขาของไดโอดนั่นเอง ซึ่งการต่อแรงดันไฟให้กับไดโอดเนี่ยเราจะเรียกว่า bias นะคะหรือ bias ก็ได้นะคะลูก ซึ่งมันจะมีสองแบบก็คือการต่อ bias แบบตาม หรือว่าที่เราเรียกว่า forward bias กับการต่อ bias อุปกรณ์ไดโอดแบบย้อนกลับนะคะ หรือว่า receiver bias นั่นเองนะคะ ทีนี้เรามาดูตัวแรกก่อนนะ การต่อ bias แบบตามหรือเรียกว่า forward bias นะคะ ตัวนี้ก็คือมันจะทำให้นะคะมีการต่อขั้วบวกจำไว้นะขั้วบวกนะคะ ของแรงดันไฟต่อเข้ากับสารกึ่งตัวนำประเภท P นะคะ แล้วก็ต่อขั้วลบของแรงดันนั่นเอง ทีนี้พอต่อเข้าไปแล้วนะคะ มันก็จะมีทิศทางการไหลของสารกึ่งตัวนำประเภท N นะลูก การต่อ bias ตามนะคะ ให้กับไดโอดเนี่ย มันจะทำให้มีกระแสไฟฟ้าเนี่ยไหลผ่านไดโอดได้ง่ายนะคะ เหมือนกับสวิตช์เลย เหมือนการทำงานของสวิตช์นั่นเองนะคะ แต่การต่อ bias แบบอุปกรณ์ไดโอดแบบย้อนกลับเนี่ย มันก็จะมีลักษณะที่กำหนดให้ขั้ว A ก็คือแอโนดนะลูก มีสารของตัว P นะคะ แล้วก็ตัว N นะคะก็จะไม่สามารถนำกระแสไฟฟ้าได้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะมันก็จะเป็นลักษณะการทำงานนะคะของอุปกรณ์ที่เราเรียกว่าไดโอดในอุดมคตินั่นเองนะคะ ไดโอดในอุดมคติก็จะมีลักษณะเหมือนกับสวิตช์ที่เราสามารถนำกระแสไฟฟ้าเนี่ยให้ไหลผ่านไปในทิศทางเดียวกันได้ พอมันไหลผ่านไปในทิศทางเดียวกันได้พูดง่ายๆเหมือนยกตัวอย่างการต่อขั้วแบตเตอรี่นะคะ ให้เป็น bias แบบตรงเข้ากับไดโอดนะคะ มันก็เหมือนกับสวิตช์ปิดนั่นเอง หรือว่าที่เราเรียกว่าไดโอดลัดวงจรนะคะ อ่ะทีนี้ไดโอดนะคะในทางปฏิบัติเนี่ยมันก็จะมีการแพร่กระจายนะคะอ่าอยู่บริเวณด้านใดด้านหนึ่ง ทีนี้ถ้าการต่อนะคะ bias ให้กับไดโอดเนี่ยในทางปฏิบัติก็จะเกิดแรงดันเสมือนนั่นเองนะคะ ขนาดของแรงดันเสมือนก็จะเป็นตัวบ่งบอกของจุดการทำงานได้อีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่เราเรียกว่าแรงดันแบบเปิดนั่นเองนะคะ อันนี้ก็สำหรับการต่อแบบ bias ตรงกับแบบ bias กลับนั่นเองนะ ถ้าเราดูจากรูปนะคะ เราก็จะเห็นความแตกต่างของมันอย่างชัดเจน ถ้า bias ตรงจากแอโนดไปแคโทดนะคะ bias กลับก็คือจาก แอโนดไปแคโทดเหมือนกันนะคะ แต่มันจะกลับด้านกันเท่านั้นเองนะคะ การทำงานของมันก็จะคล้ายๆกันนะคะ ทีนี้คุณสมบัติของไดโอดที่ดีเนี่ยนะคะ มันจะต้องเป็นอุปกรณ์จำเพศสารประเภทกึ่งตัวนำนะลูก ที่ถูกผลิตขึ้นมานะคะ มีบทบาทในวงจรอิเล็กทรอนิกส์มากเลยนะคะ อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เนี่ย มันก็จำเป็นเลยที่จะต้องมีไดโอดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแผงวงจรที่มีขนาดเล็กนะคะ จนแผงวงจรที่มีขนาดใหญ่นะคะ เพราะฉะนั้นการทำงานของไดโอดเนี่ยจะต้องมี แล้วก็การทำงานของไดโอดร่วมทั่วๆไปด้วยนะคะ อ่ะ ทีนี้การทำงานของไดโอดเนี่ยขึ้นอยู่เลยกับการจ่ายนะลูกของแรงดันไบอัสนั่นเองที่ตัวไดโอดนะคะ สภาวะการดันไบอัสได้ดีเนี่ยก็จะมีไบอัสตรงกับไบอัสกลับนะคะ ที่ครูพูดไปแล้วนะ ทีนี้ถ้าเกิดมันเป็นสภาพ อยู่ในภาวะนะคะที่จ่ายแรงดันไบอัสกลับเนี่ยขั้วของไดโอดนะคะ ก็จะไม่หยุดทำงานหยุดนำกระแสไฟฟ้านะคะ เพราะฉะนั้นมันก็สามารถนำไฟฟ้าได้นะคะ ใช้งานได้ไปเรื่อยๆนั่นเองนะคะสำหรับการทำงานแบบไบอัสตรงกับไบอัสกลับนั่นเองค่ะ ค่ะ พอครูพูดถึงไดโอดนะลูก ไดโอดก็เป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่มันมีสองขั้วใช่ไหม ก็คือขั้ว A ก็คือแอโนด แล้วก็ขั้ว K ก็คือแคโทด ทีนี้คุณสมบัติของมันเลยก็คือมันจะยอมให้กระแสไฟฟ้าเนี่ยไหลนะคะ จากขั้ว A ไปหาขั้ว K เท่านั้น แล้วมันก็จะไม่ยอมให้กระแสไฟฟ้าเนี่ยไหลจาก K นะคะ ไปยัง A เมื่อกล่าวถึงแอโนดนะคะ เราก็จะหมายถึงนะคะไดโอดนะคะที่มันมีการทำงานจากสารกึ่งตัวนำนะลูก ซึ่งมันก็เลยมีผลึกของสารกึ่งตัวนำที่ต่อกันเข้ากับทางของขั้วไฟฟ้าสองขั้ว ส่วนไดโอดแบบหลอดสุญญากาศนะคะ ก็จะถูกนำมาใช้ทางเทคโนโลยีในพวกแรงไฟฟ้าประเภทสูงๆมากๆเลย และส่วนใหญ่นะคะ เราจะใช้ไดโอดเนี่ยในการยอมให้กระแสไฟฟ้าเนี่ยมันไหลไปในทิศทางเดียวกันนั่นเองนะเด็กๆ อันนี้เราพูดคุณสมบัติของมันนะคะ สัญลักษณ์ก็จะเป็นหาจาก A ไป K นะลูก ทีนี้การวัดไดโอดของซีเนอร์ไดโอดเนี่ยเราจะวัดได้อยู่สองวิธีก็คือวัดแรงดันนะคะ ตกค่อมของซีเนอร์ไดโอดโดยต่อแบบ bias กลับนะคะ ที่ครูพูดไปแล้วว่าการต่อแบบ bias กลับคืออะไรนะคะ อ่าหลังจากที่เรามีการวัดนะ มันก็จะสามารถวัดได้ว่ามันมีแรงดันเท่าไหร่นะคะ แล้วที่เราใช้นะคะ มันมีการตกค่อมหรือเปล่านะคะ การต่อแบบ bias กลับเนี่ยมันเป็นอย่างไร bias ตรงเป็นอย่างไรครูพูดให้ฟังไปแล้วนะ ต่อมานะคะ เรามาดูอันนี้รูปนะคะที่เป็นบอกว่าการต่อแบบ bias ตรงนะคะ bias ตรงเนี่ยมันจะเหมือนนำกระแสไฟฟ้านะคะ ที่เราเรียกว่าเหมือนมันเป็นสวิตช์ปิดนั่นแหละ ตัวเนี้ยไดโอดเนี่ยมันทำหน้าที่เหมือนสวิตช์ได้เหมือนกันนะลูก ในการเปิดปิดนะคะ ให้ไฟฟ้าเนี่ยมันไหลไปในทิศทางเดียวกัน ไดโอดตัวแรกที่เขาคิดค้นขึ้นมาเด็กๆ มันเป็นไดโอดนะคะที่เราเรียกว่าเป็นอุปกรณ์นะคะ ที่มันมีสาร P และ N แต่ต่อมาเนี่ยมันก็พัฒนาไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะเป็นไดโอดนะคะที่เป็นไดโอดประเภทของหลอดสุญญากาศได้นะคะ ถูกคิดค้นขึ้นมานะคะ โดยให้ทดสอบโดยการเรียงของกระแสผลึกนะคะ โดยคาร์ลเฟอร์ดินานด์นะคะ เขาเป็นนักวิทยาศาสตร์ชาวเยอรมันเนี่ยแหละ เขาผลิตไดโอดแบบหลอดสุญญากาศขึ้นมา ไดโอดแบบสุญญากาศมันก็มีข้อดีของมันนะคะ แล้วก็นอกจากนั้นนะไอสารตัว P แล้วก็ N เราก็รู้อยู่แล้วว่ามันสามารถควบคุมการไหลของกระแสไฟฟ้าได้ แต่ที่ถูกนำมาใช้งานมากเลยก็คือไดโอดแบบเปล่งแสงเนี่ยแหละนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูการทำงานของไดโอดแบบเปล่งแสงกัน แล้วว่ามันเอาไปใช้กับอะไร ครูก็จะทวนให้เด็กๆฟังอีกหนึ่งรอบนะลูก ครูบอกแล้วว่าไดโอดเปล่งแสงนะคะ หรือที่เราเรียกว่า แอล อี ดี นะ มันจะเป็นอุปกรณ์สารกึ่งตัวนำอย่างหนึ่งนะลูกที่จัดอยู่ในจำพวกของไดโอด ทีเนี้ยความสามารถของมันเลยคือมันเปล่งแสงได้ในช่วงสเปกตรัมแคบๆนะคะ เมื่อถูก bias ทางไฟฟ้าเนี่ยมีทิศทางไปยังข้างหน้าเนี่ยนะคะ ทีเนี้ยการใช้นะคะไดโอดแบบเปล่งแสงนะคะ เขาก็จะ เอาองค์ประกอบทางเคมีของวัสดุที่เป็นสารเคมีตัวนำเนี่ยมาใช้ แล้วก็เปล่งแสงนะคะ ที่เราเรียกว่าแสงของอัลตราไวโอเลตนั่นเองนะเด็กๆ ทีนี้เราบอกว่าคนที่คิดค้นไดโอดแบบเปล่งแสงมาคือนิกโฮโลยัสนะคะ เขาจะมีวิธีการและมีสีอย่างไรไปดูค่ะ ไดโอดแบบเปล่งแสงเนี่ยมันใช้แทนหลอดไฟได้เลยนะนะคะ อยู่ในอุปกรณ์ไฟฟ้านะคะ อิเล็กทรอนิกส์หลายชนิดเลย มันจะมีสีของมันอยู่เยอะมากเลยนะคะ ตามความยาวคลื่นที่เปล่งแสงออกมา อย่างเช่นเด็กๆอาจจะเคยเจอสีฟ้านะคะ สีฟ้ามันก็มีความยาวคลื่นถึง สี่ร้อยหกสิบแปด เลยนะคะ สีขาวก็ สี่ร้อยหกสิบสอง สีเหลืองนะคะ สี่ร้อยหกสิบแปด เหมือนกัน สีเขียวก็ ห้าร้อยหกสิบห้า และสีแดงคือ หกร้อยสามสิบ ทีนี้ถ้าเราต้องการนะคะ ที่มันมีสีแล้วก็การที่จะมองเห็นได้ระยะไกลก็ใช้ในส่วนของสีแดงนั่นเอง เพราะว่าสีแดงเนี่ยมันมีความยาวของคลื่นค่อนข้างที่จะมากนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยอัตราการทนนะคะของไดโอดแบบเปล่งแสงเนี่ยมันสามารถทนต่อความต่างศักย์ไฟฟ้าได้ดีนะคะ เอ่อเราสังเกตเลย แอล อี ดี ที่รับได้เนี่ยมันจะไม่พังนะคะ แล้วก็ตัวบ่งค่าความสว่างของสี แอล อี ดี ที่เปล่งออกมาเนี่ยยิ่งมีค่ามากก็ยิ่งสว่างมากนั่นเอง เราจะเห็นได้ว่าสีแดงที่ครูบอกว่ามีความยาวขึ้นถึง หกร้อยสามสิบ นะคะ อันนี้มันสูงสุดเลยนะคะ สีฟ้าเนี่ยได้แค่ สี่ร้อยหกสิบแปด เท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นสีที่ถูกนิยมใช้ก็จะมีที่ครูเห็นนะ ก็จะมีสีเหลืองนะคะ สีเขียว แล้วก็สีแดงนะคะ เพราะว่าคลื่นความยาวนะคะ มันจะค่อนข้างที่จะสูงกว่าตัวอื่นนะคะอ่ะทีนี้ไดโอดแบบเปล่งแสงเนี่ย มันก็จะพัฒนามาเรื่อยๆ ให้ช่วงแสงที่เราได้เห็นนั่นเองนะคะ ค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะสำหรับความรู้ในวันนี้นะคะ ครูก็หวังว่านะเด็กๆนะคะ จะนำความรู้ที่ได้จากวันนี้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันของเรานะคะ ในการเลือกไดโอดชนิดต่างๆ ที่มาต่อกับวงจรอิเล็กทรอนิกส์นะคะ ได้ถูกต้องแล้วก็นอกจากนั้นนะคะ เด็กๆจะได้ต่อวงจรอิเล็กทรอนิกส์ได้ถูกด้วยนะคะ ว่าเราจะต้องมีการต่อไดโอดแบบไหนนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ การเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์นะคะ ก็ได้เดินทางมาเสร็จสิ้นแล้วนะ ครูก็หวังว่านะคะ เด็กๆจะเข้าใจนะ ถ้าไม่เข้าใจก็สามารถดูย้อนหลังได้นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ครูก็ต้องขอลาไปก่อนนะลูก แล้วก็ไว้เจอกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะคะสำหรับชั่วโมงนี้ สวัสดีค่ะ